ค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการเป่าผมของน้องนะคะ พี่หน่อยดันขึ้นนี่ให้มันพองๆขึ้นเลย ไม่เป่าขึ้นให้มันพองๆขึ้นเหรอคะ ปากหลุดค่ะ ช่างหาแป้งก่อนนะคะ <laughs> ก็รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆไหม อะไรเหรอ อ้าวคอมก็แบตหมดปะ ใช่ปะ คอมแบตหมดเหรอ อ๋อติดเหรอ กด พาหน้าตรงจออ่ะจอเหรอ
ให้หาไม่เอาไหม
<laughs> ตอนนี้น้องก็เดี๋ยวใส่แว็กก็เสร็จแล้วนะคะ ปกติก็ใส่ไหม พี่หน่อยไถขึ้นไปอะค่ะ ให้มันพองๆ จับลูกอะฮะ กำตรงโคนมันหน่อยอะค่ะอะฮะ ข้างๆ นั่นแหละ เอาขึ้นไปอีกพี่ ดันข้างล่างขึ้นไปเลย
เจ็บไหม
เจ็บไหมก็เจ็บไหม <laughs> น้องก้อแบบทำหน้าแบบว่า เจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บดิแล้วมันหนืดมากเลย
พี่ต้องใส่อีกตัวนึงอะ
ไปไหนวะ
ตัวสีเทาอะค่ะ เจ็บไหมเจ็บไหม
หนืด มากเลยอ่ะเจ็บดิ
เจ็บไหมคะคุณน้อง พูดเลยค่ะ
ขนาดพี่เสยยังเจ็บเลย หนืด
ดันจากท้ายขึ้นไปเลยพี่ โพล่า ฉันจะทำเธอทำซุปวันนี้ เลี้ยงก้อกับโบ <laughs> กินไหมกินไหมใครจะกินโพล่าบ้าง
กิน
กินโบกินนะก้อกินไหม
พายุอะกินชัวร์
เอาจริงเหรอเอาพายุกินเหรอ
กิน
พายุอายุเท่าไหร่
รู้วิธีถลกหนังด้วย
เอาจริงดิ ตายแล้ว โบมานั่งเลยโบ
นั่งไหนวะ นั่งแล้วนะ นี่นะคะผ้าขาวบางนะคะ
ผ้าขาววางค่ะ เดี๋ยวโบก็จะลงแล้วนะคะ ลงนั่งแล้วอ๋อฮะ น้องโบเป็นลายต่อไปค่ะ
เป็นเศรษฐีรายต่อไปนะคะ เป็น master affiliate คนต่อไป ของธุรกิจ GI
ได้ไหมก็ได้ไหมชอบปะ หรือยังเฉยๆอยู่ พี่จะได้ปรับปรุงร้านเนี่ยค่ะ อ้าว
หล่อหรือไม่หล่อ
บอกได้นะ
หันหน้ามาดูหน่อยดิ
ไม่ชอบตรงไหนอะไรอ่ะ
เออพูดเลยพูดเลยเต็มที่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปแฉกันในห้องอยู่แล้ว
ตัดหัวทิ้งเลย
บอกได้ไม่เป็นไร
ก็ยังไม่ตอบพี่เลย
อะไรนะ
ยังไม่ตอบเอาไดร์เป่าไอ้นี่ก่อน ขากางเกงอ่ะเออ เปิดเป็นปะ
มีโคล่าดิ โคล่าได้แต่ขยะอย่างเดียวเลย
เราก็จะมาถึงน้องโบนะคะ น้องโบรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะ มีคน
รู้สึกดี
นำการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมาให้กับเรานะคะ
พี่เอาของน้องเขาบ้างปะเอาหน้ามาไหมหน้ามาปัดปัด
ตกลงตัดแบบไหน
หน้าม้าเหรอ
เอาปะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็
ก็ได้นะ
หน้ามาปัดปัดอ่ะพี่
เออ หน้าม้าตัดตัดได้
แสกข้างไหน
แสกข้างข้าง ไม่รู้ ตามสบายเลยพี่ช่วงนี้ไม่แสก
หึ ไม่แสก
ใช่ค่ะ แสก
ข้างไหนก็ได้
เอาข้างไหนก็ได้ใช่ ตอบจน ช่างงง ไม่ถ่ายได้ไหมอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายตอนจบแล้วกันเนาะ
ถ่ายตอนสวย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ให้ช่างกับน้องโบก็คุยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ใหม่กับการตัดผมในครั้งนี้